กับสบายดีเพื่อทุกนทุกคนเนาะวันนี้มาพบมา่งพอกับข่าวประจ้กับมิสเตอร์ตอนขี่บังพุ่มเนาะมือนี้สิพาทุกคนมาเบิ้งบรรยากาศแคมครองอยู่เมืองตาแขกเนาะที่อยู่ตรงกันขามกับอ่าเมืองนครพนมเนาะเอออยู่อยู่จังหวัดนครพนมสิพามาเบิ้งบรรยากาศกับภาพเบิ้งอ่าสถานที่ต่างๆอยู่ในเขตตัวเมืองตาแขกเลยเนาะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศอยู่แคมป์ของอยู่แขวงขมวนเนาะอยู่เมืองตาแขกอยู่แถวแถวแคมป์ของผินแล้วแถวอ่าเซ็นเตอร์พอยต์หรือว่าอยู่แถววัดอียังเดียว์จิพากันไปเบิงบ่งเนาะจิฟ้าทุกคนไปเบิง่งมาเบิ่งอันนะพญ,ญานาคเลยเนาะทุกคนพญ,ญานาคที่คิดว่าใหญ่ใหญ่ใหญ่ที่สุดอยู่ในอันนะในแขวงขมวนเนาะที่ก็จะเห็ุถูกปั่นไหวงามเนาะทุกคน เป็นแบบว่าอยู่แคมป์คองพอดีเนาะบรรยากาศก็สีเยนเ็ยนๆจักน้อยล่มๆเนาะเพราะว่ามันอยู่แคมป์ไม่นหไงเนาะอยู่พังตรงกันขามก็จะเป็นจังหวัดนครพนมเนาะทุกคนนี่เพิ่นกำลังเห็ดก่อสร้างใหม่เนาะอยากถามไปอยู่เนาะแต่ว่าดา่านบ่ทันละเปิดเล็กหน่อยก็มาลินน้ำไหลๆเนาะทุกคนนี่นี่เป็นบรรยากาศอยู่แคมป์องเนาะทุกคนขาจามางมหอยมาอาบน้ำดินได้ยิ่าหลอเบ่งบรรยากาศอยู่ข้างบนเลยเนะทุกคนไป Eu มนะัเป็นอาหารสวยงามมาเป็นาหารดืม่มบรรยากาศเงียบๆนะทุกคนเพราะว่า <c oughs> มันเป็นเมืองที่สงบนะเมืองทาแกงแต่เก่านี่ตามประเทศหลายเนาะแต่ว่าแต่คาโควิดเข้ามานะเนาะบรรยากาศก็เงียบเงาหน่ัยหน่อยตามประเทศกับโบราณเนาะ แทวๆนี่ก็จะมีแบบตึกเก่านะแต่เก่า <c oughs> แต่เก่าสมัยาจากักรพรรดิฝรั่งกับาปกขงเนาะก็จะมีแบบว่าตึกที่เป็นแบบอยู่ในยุคของพลังแต่สมัยก่อนเนาะสมัยสงครามโลกครั้งที่สองไแหละโอ้โหเชี่ยนะทุกคนหนุนัส ดีชิภาพไปเบิงนะฮะบอนำผูสกิดมีนาเนาะทุกคนเป็นสวนนำผูเป็นบอนลินอีกบอนหนึงนะ่งเนาะนี่นอาบรรยากาศประมาณนี้นะทุกคนเย็นเย็นสบายนี่นะตึก ตึกเก่าเนาะทุกคนสมัยหลายจัากรพรรดฝรังที่กระเจ้าสางไหวต่กรมีความเก่าแก่ล้วก็ที่จะแบบว่าค่อนข้างคลาสสิกนะผู้ได้มากกันมาเยี่ยมมาสมได้เนาะทุกคนบรรยากาศดีๆยามแมแรงประมาณสามโมงสี่โมงนี่แห้งทีเย็นเนาะเนตรนี่ส่วนประมาณบ่ายบ่ายสองเนาะก็ไปจ้ามา มาขายเครื่องก็เลยถือโอกาสเปิดกล่องเปิดนะนวิดีโอเอามาฝากฝีผักน้องนะทุกคนผู้ดใดเขาว่าเบิ่งกับผักก็ไล์ก็แชร์เนาะเพื่อเป็นกรลังใจในการเี่เกิบต,ต่อไปเนาะนะคะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดมาระลิงนำนาะทุกคนนี่เนาะตึกบรรยากาศกันเก่าๆ่าคาคอนการจะคาดสิกเนาะคือดังเฮาอยู่นยุกกูแหละ ป,ปีนึงฟันเกลหอยดัดๆๆๆสวนงามดีเบื้องนี้แห้งขาดนะทุกคนต้นไม้ใหญ่ได้ชิพาาพื้นตึกตีเก่าๆหนคุคนเป็นหาอาหารเป็นหานเฟอือหารเกเปียกสบายดีทาแขกกจะหานอาหารสบายดีดาแกประมาณนี้แหละนะทุกคน กา,านเก่าๆเนาะนี่จะไฟเบืองบ่อหนังผูเนาะทุกคนปปห <c oughs> นังผูก็จะไร่เปิดสำหรับทุกคนเพราะว่าก็จะเปิดแต่ย่าเหมือนแรงบอกประมาณนี้แหละ นี่นทุคนตึกอะเป็นตึกในในยุคสมัยสงครามโลกเป็นขั้นสิวแล้วก,กะ็เจาะอนุรักษ์ไว้เนาะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งเนาะที่แปลว่าให้เขามาอยู่อยู่ในอนุรักษ์ไว้ถึงคววมกเก่าแก่คววมเป็นคลาสิกเนาะทุกคนถึงคววมสงบนะเออนี่เนาะก็เป็น ดยวันพาไปเบิ่งพาทุกคนไปเบิ่งนานอาําสางหรือว่าบอน้ําพุทิวาอยังกระจ้าเอินเป็นบอนที่กระจา,าทถิ่มนิดหน่อยลงนะเนานะอยู่แห่งนี้นะทุกคนนี่บควันเลยนี่นะทุกคน เขเา,าจะเกียนหมอกอาจารลึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์บันหบป้องกันตัวเมืองทาแขกวันที่สเสียชีมีนาปีหนึ่งวันเก่าหอยสี่สิบหกเนาะทุกคนอยู่แห่งนี้เนาะในอาณาเขตแถวๆนี้แหละเนาะจะเป็นอเอเจจิรา,า,าซูฟังเนาะเป็นเป็นเป็นประวัติศาสตร์หนึ่งนึงทุกคนใน,ย,กกนยุคก่อนเนาะยงสงครามโลกครั้งที่สองจกักรพรรดิฝรั่งเนาะหรือว่าพฝรั่งมุ่งเส้นฝรัง่งเพิ่นได้ บุกเข่าโจมตีนะทุกคนบุกเข่าโจมตีตัวเมืองตาขกะเพื่อจะยึดเ,เมืองตาขกเป็นอาณานิคมหรือว่าเป็นหัวเมืองขึ้นแต่มีการยิงลูกปืนหรือว่ายิงจรวดถล่มตัวเมืองตาขกะจนได้ับความเสียหายฟอร์เม็ปัชาุนล้มตายนะทุกคนในเขตนี้แหละเล็กหน่อยผู้ใหญ่นะในวันที่2สาเด,เดือนมีนาปีสันสอพันี่สิบหในตอนเสาร์แมีการบุกโจมตีของเมืองตาแขกนะทุกคน พระจาสุนแม่นถือขาอย่งางน่าสงสารโดยให้ความปานีของจักรพรรดิฝรั่งนอนในหยกนั้นตัวมังตะแกได้ฮรับคนเสอไหายเปรีป้ยเพเบ็ดและสิ่งที่หัวทาว้ายตอนนั้นก็คือจักรพรรดิฝรั่งได้ได้มีการทำหายเมม่มานเนาเอากระบี่หรือว่าเอาเม,อมีดแทงถอกเมม่าน,นามาถิ่มลงามาถิ่มลงใน นี่แหละในนคำสางที่ทำทุ่งส้มกำลังเห็นนี่เนะาะจะเข่าไปบดได้เนาะนะเป็นมวยเข่ารากาเอาดิ้งหน่อยมาถิ่มลงนี่แหละเนาะซึ่งเฮ็ดไทยปัจจุบันร่วมทั้งดิ้งหน่อยร่วมทั้งไม้มานาเนาะนะครับเสียชีวิตหรือว่าล้มตายไปกว่าสามพันกว่าคนเนาะทุกคนดังนั้นวันที่สเสอดมีนาเนาะทุกคน จึงเป็นวันเขียดแค้นของชาวเมืองตาแขกนะทุกคนขระเจ้าจึงนำเอาวันที่สเสาวันดังกล่าวน,นมาเป็นวันเขียดแค้นจารึกไว้อยู่ในใจของชาวเมืองตาแขกนะทุกคนแต่ว่าสี่ขาพระเจ้าเราไปนั้นกาบ,บ่อได้ละเอียดสมควรแต่ว่าถามว่าผิดพลาดประการใดนะทุกคนกะ ขอโทษขออาภัยมันยังบอนี้เนาะทุกคนเพราะเป็นประวัติเขาข่าวที่ได้ยินพอเมือ่อสูฟังเนาะทุกคนสาหรับคลิปนี้กะชิคเอาผ่าไว้เพียงสำนีเนาะทุกคนเพราะว่า <c oughs> เวลาของมีสเตอร์ตอนกับมาลายนะต้องพาไปขายเครื่องเนาะสาหรับคลิปนามิสเตอร์ตอนสิพาไปเบิงง่งกยังกะอย่าลืมฝากก็ไลก์ก็แชร์แล้วก็กดติดตามกดปักกระดิ่งน้ำในเดอ้อเพื่อชิบ่ได้ผ่านคลิปต่างๆเนาะสําหรับคลิปนี้ขอกาวคําว่าสบายดี